กลายเป็นกระแสฮือฮาสุดๆ เมื่อพระเอกตัวพ่ออย่างบอย ปกรณ์ ฉัตรปริรักษ์ โดดเข้ามาร่วมงานในฐานะ Co-CEO กับแบรนด์ดังอย่าง Aura Me ในโปรเจกต์แห่งปี TheMysteryOfTheCharm รุกฆาตสยบฝ้า Aura กระจ่างใส Aura Me X บอย ปกรณ์ ภายใต้ผลิตภัณฑ์ AurmeaBeautyFaceCream ครีมเคลียร์ฝ้า Aura Me ร่วมกับสองผู้บริหารหัวเรือใหญ่แห่ง Aura Me อย่างคุณฝนวิรัญพัฒน์และคุณอภิเษกล่าสุดเปิดตัวอย่างเป็นทางการ มีดาราคนดังมาร่วมสร้างสีสันภายในงานมากมายอาทิ อุ้มลักขณา เด่นคุณงามเนตร ซีนภัทรากร และสองพระเอกซีรีส์วายอย่างหลงซื่อลีและกันนภัทร ณ ระนอง
ก็วันนี้นะคะต้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ เค โอ แอล Influencer แล้วก็ทุกๆคนที่มาร่วมงานในวันนี้ แล้วที่สำคัญก็คือขอบคุณพี่บอยด้วยนะคะที่แบบทำงานกันอย่างเต็มที่มาตลอดค่ะ
ขอบคุณครับ อืม
จริงๆฝนกับพี่บอยเนี่ยเฉี่ยวกันไปเฉี่ยวกันมาเรื่อยๆนะคะ
ใช่
ก็คือแบบว่าแหมคุณบอยปกรณ์เนาะใครๆก็รู้จักเราก็อยากได้แบบอุ้ยพี่บอยมาร่วมงานมานานละแต่ว่าก็ยังไม่มีเวลาสักทีจนตอนเนี้ย
ตอนนั้นจังหวะมันไม่ลงตัวตอนนั้นใช่ๆ
ค่ะจังหวะมันไม่ลงตัวทั้งคู่เลย
ครับ
แล้วก็เลยแบบว่าพอถึงจังหวะตรงเนี้ยเราออกผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่ แล้วก็เราก็เลยบอกว่า เอ้ย อยากจอยกันก็เลยคุยกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม ก็เหมือน เหมือนเป็น project ที่ผมได้มาจอยกับ Aura Me ตรงนี้ด้วย ก็คือความจริงพอคุยกันแล้วก็
ค่ะ
เฮ้ย ไหน ๆ ก็ไหน ๆ แล้ว คุยแล้วก็มาทำด้วยกันเลยแล้วกัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวสินค้ามันก็ค่อนข้างแบบตรงกับ ตรงกับส่วนในจุดที่ผมแบบรู้สึกว่า ผมเป็นตัวแทนของครีมตัวนี้ได้ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ความจริงแล้วก็คือเวลาจอยโปรเจกต์อะไรกัน มันก็มีการเซ็นสัญญากัน วันนี้เราก็มาเซ็นบนเวทีแบบให้เป็นทางการให้ทุกคนได้เห็นทีนึงไปเลยว่าเราจอยกันจริง ๆ อะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
ก็อย่างที่ได้บอกไปบนเวทีด้วยเนาะ แบบคือตัวตอนแรกที่แบบพอคุยกับพี่ฝนว่าตอนนี้พี่ฝนมีทำโปรเจกต์มีอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ มี product อะไรบ้าง แล้วพี่ฝนจะเสนอตัวนี้มา ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอบโจทย์ผมด้วย
ค่ะ
พอตอบโจทย์ผมปุ๊บเนี่ย เวลาผมจะแบบทำธุรกิจอะไร ผมก็ต้องแบบสามารถพูดได้ว่าผมใช้แล้วมันดีอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องแบบมีการทดลองใช้อะไรกันก่อนนู่นนี่ พอใช้ปุ๊บอ่ะดี เราคิดว่าผมคิดว่าตัวนี้มันไปได้แน่นอน เพราะว่าคือปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระเนี่ยมันเป็นปัญหาแบบหลักๆของผิวหน้าของของคนไทยด้วยเนาะคือความจริงไม่ใช่แค่เรื่องแสงแดดหรือว่าเรื่องของโทรศัพท์มือถงมือถืออะไรเงี้ย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของแบบบางคนที่ทำงานแบบทั่วไปก็แหละ บางทีค้าขายอยู่หน้าเตาบ้าง อยู่หน้าความร้อนเยอะๆบ้างอะไรเงี้ย เรื่องฝ้าเรื่องกระมันก็มาได้นะครับผมก็รู้สึกว่า product ตัวนี้มันไปได้ก็เลยมาจอยกัน
แล้วก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติแล้วก็สื่อทุกๆท่านแล้วก็ขอบคุณพี่บอยเช่นกันครับ
ขอบคุณครับ
ดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นเนาะขนาดทำงานตรงเนี้ยมานานมากๆ แล้วก็แต่ก็รู้สึกได้ว่าวันเนี้ยคือตัวเนี้ยเราอย่างที่เราบอกกันตั้งแต่แรกว่าเราอยากปล่อยตัวเนี้ยมาออกมาเป็น hero product ของ Aura Me เลย แล้วก็
อืม
พอยิ่งมาเห็นงานในวันนี้ก็ยิ่งรู้สึกได้ว่ามันย้ำชัดๆเลยว่าตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่ทำให้ตัวแทนจำหน่ายของเราอะมีรายได้กันดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผมความจริงแล้วก็คือตั้งแต่วันที่เริ่มผมมาจอยกับทางทาง Aura Me อะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็เริ่มมีการทำอะไรแบบเป็นการปูทางมาเรื่อยๆแล้วแหละ
อืม
ก็คือหลังจากวันนี้ก็จะเป็นวันที่เหมือนกับเป็น ดีเดย์ของพวกเราที่แบบว่าหลังจากวันนี้เราก็จะมีการแบบปูพรมสื่อออกไปเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยก็เพื่อเป็นการเอ่อแบบเรียกว่าเรียกยอดขายของตัวครีมด้วยแล้วก็เป็นการช่วยตัวแทนของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ ก็ตอนนี้เราโฟกัสที่เต็มที่เลยก็คือครีมเคลียร์ฝ้าของพี่บอยก่อนเลยนะคะแล้วก็
อืม
เดือนหน้าตั้งแต่เดือนเนี้ยเดือนพฤศจิพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะเริ่มเห็นการตลาดของเราออกมาเยอะแล้วนะคะแล้วก็ปีหน้ามีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอะไรเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนึงค่ะ
อืมครับผมก็ฝากสำหรับครีมเคลียร์ฝ้าของ Aura Me ตัวนี้ด้วยนะครับก็เอ่อสั้นๆง่ายๆก็เป็นสินค้าที่ผมกล้าที่จะบอกทุกคนว่าใช้แล้วมันดีจริงมันปลอดภัยจริงมันมีคุณภาพจริงๆนะครับผมจากการันตีด้วยหน้าผมเองแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็ใช้มันอยู่ทุกๆวันแล้วก็เห็นผลเองกับตัวเองถึงกล้าที่จะมาบอกต่อให้ทุกคนได้ซื้อไปลองใช้กันนะฮะก็ฝากเรียกว่าครีมตัวนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะฮะส่วนทางเราก็จะมุ่งเน้นผลิตสินค้าออกมาเรียกว่าเรื่อง
ค่ะ
คิว ซง คิว ซี อะไรไม่ต้องห่วงเราก็จะแบบทำทุกอย่างให้แบบเกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุดเนาะแล้วก็แบบว่าตอบโจทย์กับผู้บริโภคทุกๆคนด้วยครับผม
ใช่ค่ะ